อันปนปน evening time good evening time How are you you and I send me food again in evening Raining raining cannot do like that too you see the road ถือเอานั่ง ถือเอา มันจังเลิศอืมจีปนปน cannot do like that everything just walking walking because raining too much we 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 have to uh, uh, David and Steve know everything
เอากับข้าวมาส่งพี่หญิงค่ะ
Oh, thank you very much. Thank you.
ค่ะ โอเค
Mm. Every day in the morning, in the
ค่ะ
evening, she send money.
เดี๋ยวพาไปดู
She send and and food.
อันนี้ อันนี้คือบ้านพี่หญิงนะคะ จะอยู่ทุ่งนา โอ้ย ขี้ตมติดพี่น้องค่ะ ไป
Coming soon, coming soon.
เดี๋ยวพาไปหาคุณยาย อันนี้เป็นบ้านพี่หญิงนะคะ ที่พี่หญิงอยู่ณปัจจุบันนี้นะคะ ค่ะ
Okay, don't do like that. And David and Steve look like that. People have to
โอ้
do in the farmer. Many water coming.
น้ำก็จะท่วมค่ะ
Huh?
อันนี้เป็นบ้านของพี่หญิงนะคะ
Okay.
อยู่แบบนี้จริงๆค่ะ
Come to Mama and uh, Steve and David come to see Mama.
นี่ค่ะที่เล่าให้ฟังนะคะ จ้ะ
จะถ่ายทอดสดถ่ายทอดสด
คุณยา ย
This is mama.
คุณยายสวัสดีค่ะ นี่แหละค่ะ คุณยาย คุณยายอยู่แบบนี้นะคะ
That is mama.
อย่า
Do like that too because uh,
อันนี้อยู่บ้านหลังเล็ก
uh,
แล้วก็จะมีบ้านหลังใหญ่อยู่ตรงนี้นะคะ แต่พี่หญิงไม่เข้าไปอยู่นะ เดี๋ยวพาไปดูน้ำนะคะ
เออดูอุ้ยมันอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เนี่ยน้ำจะท่วมบ้านแล้วนะคะ อีกนิดเดียวค่ะ
อืมอืมอืมเอาความto do like that
โอ้รกมาก
กำลังเห็น
เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาต
เห็นหลายนี่เขาถ่ายทอดสด
นี่เป็นบ้านพี่หญิงค่ะ
เอาเบ้าไปกระบ้าไปเบ้าดูดู
โอ้โหเหลืออีกประมาณ ประมาณถึงสามเมตรไปพี่หญิงเนี่ย เนี่ยค่ะ น้ำล้อมรอบหมดแล้วนะคะ ล้อมรอบหมดแล้ว เข้ามาเต็มสระหมดแล้วค่ะ เต็มไปหมดเลย อยู่แบบนี้จริงๆค่ะ ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีน้ำประปาพี่น้องเอ๋ย มันมีด้วยเหรอคะ
No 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 electric everything
ให้เห็นได้ไหมนี่
เห็นได้ค่ะ
โอเค <laughs> เอาแมสขึ้นหน่อยค่ะ
อืม
อย่า
มะละกอ
<laughs> อ่า ให้ดูภาพรวมนะคะ อันนี้คือบ้านพี่หญิงที่อยู่ณปัจจุบันนี้ แล้วก็จะมีที่คุณยายอยู่เป็นหลังเล็กนะคะ อยู่สองแม่ลูกค่ะ จะมีคุณยายแล้วก็คุณหญิงนะคะที่อยู่ ปนๆก็มาบ้างเป็นบางเวลา เวลาคุณหญิงออกไม่ได้ปนๆก็จะเข้ามา โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ